สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับ คลิปนี้แฟนโซนคอมเมนต์จะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกี หรือว่าแฟนวอลเลย์บอลสโมสรซาริเยเบลิเดียสปอร์ทีมต้นสังกัดของน้องบุ๋มบิ๋มและน้องเพียวนะฮะหลังที่เขาเนี่ยทราบข่าวถึงการที่ทั้งคู่เนี่ยจะเดินทางกลับไปที่ตุรกีเพื่อร่วมกับทีมในการฝึกซ้อม และก็การเตรียมตัวเพื่อพร้อมกับฤดูกาลใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแอดมินก็เลยไปหาคอมเมนต์ไปส่องคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลซาริเยว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับการกลับไปครั้งนี้ของน้องๆวอลเลย์บอลสาวไทยทั้งสองคนนะฮะก่อนจะไปฟังคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเรามาชื่นชม Congratulations to Serbia ก่อนนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆสำหรับทัพนักตบลูกยางสาวเซอร์เบียนะครับที่สามารถคว้าแชมป์โลกในครั้งนี้ได้ด้วยการเอาชนะบราซิลไปแบบขาดลอย 3-0 เซตนะครับ 26-24 25-22 และ 25-17 นะฮะผงาดป้องกันแชมป์โลกลูกยางได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ติดต่อกันนะฮะส่วนนัดชิงที่3นะครับอิตาลีเป็นฝ่ายเอาชนะอเมริกาไปได้ 3-0 เซตเช่นกันนะฮะก็คว้าเหรียญทองแดงไปนะครับผมต้องบอกว่าเซอร์เบียยิ่งใหญ่ฮะป้องกันแชมป์แบบไร้พ่ายนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเดี๋ยวเรามาชมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีกันเลยครับผม โดยคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลซาริเยเนี่ยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับกับซาริเยขอให้ทั้งสองเดินทางปลอดภัยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับกลับมาครั้งนี้ขอให้ทั้งชัชชุอร อัจฉราพรมีฟอร์มร้อนแรงเหมือนทีมชาติเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเย่ดีใจจังพวกเธอทั้งสองกำลังกลับมาซ้อมกับทีมแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับขอให้เดินทางปลอดภัยพวกเธอทั้งสองยังเป็นกำลังสำคัญของทีมเราเสมอ มุมมองต่อมานะครับชัชชุอรและอัจฉราพรมีฟอร์มที่ดีกับทีมชาติไทย หวังว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ดีของพวกเธอกับซาริเยนะคอมเมนต์ต่อมานะครับว้าวมาแล้วพวกเธอคงเหนื่อยกับการเดินทางพักผ่อนให้เต็มที่แล้วมาลุยกับทีมพวกเรากันต่อ คอมเมนต์ต่อมานะครับแฟนๆซาริเยรอต้อนรับและรอเชียร์เสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของพวกเธอที่ซาริเยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเดินทางปลอดภัยนะสองสาวจากไทยแลนด์และความคิดเห็นสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าทีมเรากำลังซ้อมกันอยู่เลยกันได้ทั้งชัชชุอรและอัจฉราพรคงทำให้ทีมเราคึกคืนขึ้นแน่นอนเจอกัน และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลซาริเยแฟนวอลเลย์บอลตุรกีที่เขาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ทราบว่านักตบสาวไทยทั้งสองเนี่ยกำลังเดินทางไปที่ตุรกีเพื่อสมทบกับทีมของพวกเขานะฮะซึ่งโปรแกรมของซาริเยเนี่ยจะแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนนะครับนัดแรกเนี่ยวันที่ 2 พฤศจิกายนแข่งกับซิกอต้านะครับก็รอติดตามเชียร์รอตามลุ้นนักตบลูกยางสาวไทยทั้งสองคนแล้วก็กับทีมซาริเยกันได้เลยครับผมเดี๋ยวมินจะแปลคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลซาริเยหลังจบเกมมาให้เช่นเคยครับ